อ่ารายการสดมือไม่อยากเลี้ยงโคกีฬานะครับผม มาอยู่กับเราวันเย็นๆนั่งกินอาหารแล้ว ว่ามาอาบน้ำไม้ปานกัน มาแล่ปานกัน อาบน้ำปาน นี่ปานเป็ดนะครับผม ปานเป็ด <laughs> เด็กเดียวเปียเอาไอ้เปียไปแล้ว จะ ลองไล่ทอดกันมั่งนะครับผมเอามาเลยว่า วัวลูกวัว ไอ้ปานยังเป็นลูกวัวอยู่เลยนะครับผม ปานคนกลางที่ว่า อ่า อ่าขี่กันน้ำนิดนึง แต่อาจจะหลาทุดมัน มันมันมันตกใจเรื่องข้าวปลี ข้าวปลีคือหลาทุดฉีดยาครับเพราะว่ายา มันมีตัวยานึงยา อะไรนะ ยาใต้ประหยัดมันมีพอฉีดแล้วถึงมันค่อนข้างจะ แรงครับมันจะแรงคือแรงเป็นอะไรสั้นสั้น ไอ้ปานแต่ไอ้เปียเอาไปเลยเดี๋ยวยืดแหน่งเลย เดี๋ยวผมก็อยาก ตั้งกลองนะผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ ห้าที่ตั้งดีๆก่อน ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมการแนะนำ คอนเทนต์ดีเกี่ยวกับ มือไม้นะครับผม ถ้าย้อนแซงก็ต้องก็ไปกันนะครับผม ย้อนแซงไปนิดนึงครับผมค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวนะ ผม ผมย้ายกลองไปตั้งอีกฝั่งวะ เหมือนกัน แซงครับ ฟังให้ดีว่า โอเคแบบนี้วะ ไม่เล็ก ถ้าใช้เพลงได้จะดีนะผมนะ มา มาอาบน้ำกัน อืม ก็อุปกรณ์ไม่มี สุดจังฟอกนี่อ่ะ แต่ลืมใจแปลงกัน ตอนนี้ลง ตอนนี้ลง โดยหลวบอะไรนะมาเฮฟ เฮฟก็มี เนี่ยเราได้หลวบได้รัวมือ ซึ่งหลวบ จับเอฟเอฟไปกัน ครับทุกวันได้อย่างดีครับ ตอนนี้ไหนๆก็ ปกติ ปานนี้ได้ดีมาก แต่เรื่องน้ำจะค่อนข้างขี้กลานิด น้ำทุกวันดีเหมือนคนนะแต่ถ้าอาบ ใส่คนกัน ล้างคนเที่ยว เที่ยวไม่ยัดไก่วานะครับผม ไม่ได้ได้ไม่นอก ปานยินแน่ๆดิ ยินแน่ๆนะ แม่เอ้ย แต่นี่ขี้คลานเรื่องนี่ปานนี้ หืม ขี้คลานน้ำไม่ตายนี่ ไอ้ก้อนนี่มันจะขั้นมันจ่อไปรวมต้นหมาก จ่อไปเกาพวกนี้ อยู่ในที่ตา วางน้ำเปล่าก่อน เที่ยวมันปีกเมื่อนั้นนะเรามือไม่ ล้างน้ำร้อนก่อนนะปานา อีกการนี่ตายใครวะ มีกุศนาเจ็บผู้ก็ได้น้ำตา ถ้ามี อ่าถ้าเขาเปิด อ่าโฆษณาแล้ว ใครทำเจ็บผู้อาบน้ำบัวใคร เจ็บผู้มากกับจะแทบปั้นไปกันทันทีเลย บางทีผมใจก็มาก บางทีก็จะก้มแต่ว่าอืม อ่าลุกปลา ก็ยังรุดมาก ปืนแรงไม่ได้ ปกติมีเขาตอดพ้นเลยล่ะ อืมอ่ะ ลูกปลาไปเลย เนี่ยแชมพูใช้แชมพูราดลงไปเลยหลังจากน้ำเปล่าเลย ขัดขัดสู้สู้ ไม่เหมือนนะครับผมน้ำหนักบัว ทุกอย่างต้องทำครับ ในเมื่อมีมันแล้ว ดูแล ให้ดี ปั่นยังไงดีดิ เดี๋ยวก็เลยออกเอ๊ะ อืม ให้ว่าปานแพ้แล้วนะ ปานจะที่กันน้ำแล้ว ไม่อยากยาบอ่ะ พอหน่อย เสร็จแล้ว อาบน้ำ ล้างน้ำเปล่าเรียน เบ็ดเต็มไตหมดเลยกันนั่นก็ตัดก็ ไม่ต้นยานก็เบ็ดนะครับผม ก็อย่าลืมนะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ทีนี้อาจจะมีคอนเทนต์ดีๆที่เป็นสาระ อ่าให้มาให้กับผม สำหรับมือไว้ ที่อยากเลี้ยงวัวเพื่อการกีฬานะครับผม ปันกีฬา ที่มีข้อแตกต่างกับ อ่า แต่ว่าไอ้เปียไก่ปาน ไอ้เปียจะจบอำนาจจะยืนแหน่งว่ายืนปีแหน่งว่า เดี๋ยวจะเจ้าไปทำ คลิปต่อเรื่องควันนะครับผมที่ที่ก็ นี่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมเลยเดี๋ยวคอยทำไม้นะครับผมเรื่องควันควันตอนตาย ว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมฝากติดตาม เรื่องผมเติมเพิ่มเติมเรื่อง พัฒนาวัวตัวไป มาทำอัตตำเป็นคลิปไว้ต่อเพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผม เรื่องพัฒนาตัวไปของวัวชนที่เอามา วัวที่เอานำมาพัฒนา มาเป็นนักกีฬา ที่ดีของทำร่างก็ว่าเป็นพื้นมั่งผมเพิ่มเติมมาให้นะครับ เสร็จแล้วป่ะเลยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวปันที่กลาดน้ำ อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปลืมนะครับผม มีคอนเทนต์ดีๆอย่าลืม แนะนำกันนะครับผม มาเก็บตัว ถึงขั้นตอนสุดท้าย ก็ใช้ผ้าเช็ดตัวกล้อง เป็นผ้าชามัวนะครับผมผ้าที่สับน้ำ อืม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับผม ไปดีกันเดี๋ยวคุยไลฟ์สดกันแล้ว ก็กลับลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ